แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าสี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัดบทที่ เก้า การวัดความยาว แบบฝึกหัดเตรียมความพร้อม ข้อหนึ่ง ใช้เครื่องวัดความยาว เช่นไม้เมตร ไม้บรรทัด สายวัดตัว สายวัดชนิดตลับ วัดสิ่งของภายในบ้าน แล้วบันทึกผลการวัดลงในตาราง ก็จะมีไม้เมตร สายวัดชนิดตลับ ไม้บรรทัด แล้วก็สายวัดตัวนะคะ ให้เขียนชื่อสิ่งของลงไป แล้ววัดความยาว หรือว่าความสูงนะคะ ใส่หน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตร จำนวน ห้า อย่างนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองนะคะ โดยให้ผู้ปกครองตรวจสอบความถูกต้องสำหรับข้อหนึ่ง ข้อสอง เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร กับ หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร หนึ่งเมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร บวกกับ ยี่สิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เป็นยังไงคะ เท่ากับ ข้อหนึ่งก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ข้อสอง สามเมตร ห้า เซนติเมตร กับ ห้าเมตร สาม เซนติเมตร ให้สังเกตนะคะ ด้านหน้าเป็น สาม เมตร ด้านหลังเป็น ห้า เมตร สาม เมตร เป็นยังไงกว่า ห้า เมตรคะ สาม เมตร น้อยกว่านะคะ ข้อสองก็จะได้ว่า สาม เมตร ห้า เซนติเมตร น้อยกว่า ห้า เมตร สาม เซนติเมตร ข้อสาม หก เมตร ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร กับ หก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ให้สังเกตนะคะ เป็น หก เมตร กับ หก เมตร เหมือนกัน ด้านหน้าเป็น ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ด้านหลังเป็น เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นะคะ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นยังไงกว่า เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรคะ ห้าสิบเจ็ด น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ข้อสามก็จะได้ว่า หก เมตร ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร น้อยกว่า หก เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ข้อสี่ สี่สิบเมตร เก้าเซนติเมตร กับ สี่ร้อยเก้าเซนติเมตร สี่ร้อยเก้าเซนติเมตร เท่ากับ สี่เมตร เก้าเซนติเมตร นะคะ แล้วเรามาดูด้านหน้าเป็น สี่สิบเมตร ด้านหลังเป็น สี่เมตร สี่สิบเมตร เป็นยังไงคะ สี่สิบเมตร มากกว่า สี่เมตร ข้อสี่ก็จะได้ว่า สี่สิบเมตร เก้าเซนติเมตร มากกว่า สี่ร้อยเก้าเซนติเมตร ข้อห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร กับ หนึ่งเมตร ห้าเซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เขียนแยกได้ว่า หนึ่งเมตร ห้าสิบเซนติเมตร เราจะเห็นว่าด้านหน้าเป็น หนึ่งเมตร กับ หนึ่งเมตร เหมือนกัน เรามาดู ห้าสิบเซนติเมตร กับ ห้าเซนติเมตร ค่ะ ห้าสิบ เป็นยังไงกว่า ห้า คะ ห้าสิบ มากกว่า ห้า ข้อห้าก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร มากกว่า หนึ่งเมตร ห้าเซนติเมตรอยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง